โอตีอย่าลืมเขย่านะคะ
กาแฟโบราณ
ครับเพิ่ม
ชาเย็นกับกาแฟโบราณ
ขายดีมากเลยครับอันนี้ตลาดตอกหม้อนะครับร้านกาแฟเต่าจังนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ๋ไม่เป็นไรเอ๋
แม่ค้าครับ
โอเคได้แล้วครับ อันนี้เดี๋ยวสองแยกไปหนึ่งแล้วอะไรอีกนะคะ กาแฟโบราณกับ
กาแฟโบราณไม่แข็งนะคะ
ไม่แข็ง กาแฟโบราณ
เดี๋ยวนะคะน้องไปหารอแป๊บนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือกาแฟเนสค่ะ เนสกาแฟอันนี้อันนี้โอเลี้ยงนะคะเขาเรียกโอกาแฟโบราณ
อันนี้โบราณอยู่นี่นะคะโบราณ
โอเลี้ยง อันนี้คือโบราณจ้าของน้องทั้งหมดสี่ถุง สี่ถุงแล้วมาแบงค์ร้อย
น้องทหารมี refill ด้วย
ค่ะ
น้องทหารมี refill
มีแข็งด้วย
แข็ง
แต่ไม่รู้
แข็งหนึ่งค่ะ
คุยกันมายังไง ขอบคุณนะคะ